กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆครับสำหรับชาว Yulgang Mobile วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนครับไปทำคอนเทนต์ในส่วนของเรื่องของเกาะเซตนะครับเลเวล80 ซึ่งช่วงที่เรา 70 กว่าไปหา 80 ซึ่งเราจะต้องเตรียมทำของอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด 80 นะครับต่างๆนะพวกนี้เนี่ยที่เราจะต้องทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของประดับเนี่ยผมได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งประดับเซตเนาะถ้าใครสงสัยยังไงก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ของโยกังได้นะครับและวันนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ในส่วนของเรื่องของชุดนะครับที่จะเป็นชุดเซตนั่นเองนะครับผมถ้าเราสามารถทำได้ครบ 5 ชิ้นนะครับเราก็จะสามารถมีเซตที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นถ้าใส่ 2 ชิ้นก็จะได้พลังป้องกัน 30 ต้านครินะครับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เสริมพลัง skill นะครับบวก 1 และก็ในส่วนของ skill ลมปราณต่างๆครับก็จะบวกตามเหมือนกัน พวกนี้เนี่ยทำอย่างไรและจะเตรียมวัตถุดิบอย่างไร และจะไปหาจากที่ไหนได้บ้างครับคลิปนี้จะรวบรวมข้อมูลให้กับเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมเอาละครับเริ่มแรกกันเลยละกันนะครับผมสำหรับในการที่เราเนี่ยจะไต่ขึ้น 80 นะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนาะถ้าเป็นสายงบน้อยละกันนะครับถ้าสายเติมเนี่ยทางสุลต่านนะครับเขาก็ 80 จะขึ้น 90 กันแล้วนะครับเขาก็พยายามหากันอยู่นะครับแล้วก็พยายามใส่ให้ครบเซตนั่นแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันยากที่สุดก็คือเรื่องของดวงนะครับสายฟรีสายงบน้อยเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับผมและสามารถนำไปขายได้บอกไว้ก่อนนะครับเราสามารถนำของต่างๆเนี่ยไปวางขายในตลาดแผงลอยได้นั่นเองครับเอาล่ะเริ่มแรกกันเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกเนี่ยเรามาดูในส่วนของการผลิตก่อนนะครับในส่วนของเสื้อผ้าเอาละครับสำหรับเรื่องเซตนะครับเราเข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งตอนที่เราจะสามารถปลดล็อก ฟังก์ชันได้ก็คือตอนเลเวล 80 ครับเลเวล 80 นะครับเราจะสามารถปลดล็อกฟังก์ชันในการ craft ชุดเซต 80 ได้นั่นเองนะครับวิธีการ craft เนี่ย craft อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะสำหรับเซต 80 นะครับเราก็จะเห็นตามภาพเลยนะครับซึ่งตามภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวัตถุดิบนะครับที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ 1 ก็จะเป็นภาพวาดนั่นเองครับเราจะเห็นทางด้านขวามือทางด้านบนนะครับมันก็จะเป็นภาพวาดครับภาพวาดเนี่ยสามารถหาได้จากนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะครับตรงในเกมเลยก็คือในส่วนของตรงคำว่าด่านครับกดคำว่าด่านขึ้นมานะครับเราจะสามารถลง dungeon ได้ครับตอนเลเวล 70 ขึ้นไปนะครับเลเวล 80 ก็จะมีปลดมาอีก 1 ดันนะครับก็จะเป็นดันฟาร์มหาภาพวาดเซต 90 แต่เลเวล 70 เนี่ยเราสามารถลงดันหาภาพวาดเซตเลเวล 80 ได้นั่นเองครับซึ่งชุดต่างๆนะครับเขาก็เขียนบอกอยู่แล้วเนาะแล้วก็เขาจะมีวงเล็บนะครับเป็นหญิงคำว่าหญิงตรงนี้ครับเห็นไหมหญิงนี่ก็คือเพศหญิงนะครับวงเล็บอีกครับคำว่าสุดขีดอันนี้เนี่ยขอเรียกเป็นว่าเซตสุดขีดละกันนะครับนี่แหละที่เขานิยมทำกันนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับปลอกแขนก็เหมือนกันแต่นะครับในการ drop เนี่ยไม่ใช่ drop สายอาชีพเรานะมันจะ drop แบบสุ่มสายอาชีพนั่นเองนะครับถ้าไม่ตรงกับสายอาชีพเราเราก็นำไปขายในตลาดได้ครับสำหรับภาพนะครับซึ่งต้องอาศัยดวงนะครับในการ drop ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีจะ drop ง่ายขนาดนั้นนะครับซึ่งเราก็จะเห็นวัตถุดิบนะครับตามภาพเลยซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็จะอาศัยนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะอาศัยภาพวาดของแต่ละชุดอยู่นะครับก็ต้องเป็นภาพวาดที่ตรงกันด้วยภาพลักษณะที่ตรงกันแต่ละสายอาชีพนะครับตรงนั้นเลยนะครับก็อาศัย1ชิ้นต่อมาครับก็คือในส่วนของเหล็กนะครับลวดนะลวดบริสุทธิ์เนี่ยก็เราสามารถ craft เองได้อยู่แล้วใช่ไหมเป็นลวดทองเนาะแล้วก็ในส่วนของคริสตัลนะครับคริสตัลตรงนี้ใช้24ชิ้น24ชิ้นตรงนี้เนี่ยหามาจากไหนก็คือมี drop จากกล่องด้วยถ้าใครใจร้อนก็สามารถเข้าไปดูใน shop ได้ครับซึ่งเราสามารถซื้อได้จาก shop นะครับตรงนี้เราเข้ามาตรงคำว่า item หายากก็ได้นะครับแต่มันจะเปิดให้กับเรานะตอนรู้สึกจะเป็นตอนเลเวล 80 นี่แหละนะครับสำหรับคริสตัลอันละ10นะครับอันละ10ทองไม่ซีเรียสครับอันละ10ทองเนาะถ้าใครจะซื้อตรงนี้นะครับเวลาเราทำเนาะมันก็ไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะครับผมแต่มันต้องอาศัยดวงนะครับในการ drop นั่นเองนะครับผมโอเคนะนี่เพื่อนๆเห็นวัตถุดิบแล้วนะครับถามว่าข้างบนซ้ายเนี่ยคืออะไรนะครับอันนี้เนี่ยก็คืออุปกรณ์แดงนะครับอุปกรณ์แดงเลเวล 80 ที่เราจะต้องนำมาใส่ก็คือของที่เราทำนั่นแหละเรา drop เสื้อ 80 มาหรือของแดงเราก็มาทำนะครับทำให้มันสุดเลยเพราะว่าทั้ง off ทั้งบวกไม่หายครับแต่จะเป็นวัตถุดิบที่เสริมเข้ามาเอามาครับเป็นเซตเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีทำเนาะนั่นแหละครับถามว่านะครับภาพวาดเนี่ยก็แนะนำนะครับเพื่อนๆนะเลเวล 70 เนี่ยเพื่อนๆขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนๆนะหาเวลาว่างลงกับเพื่อนครับจะมี2คนจะมีลง4คน6คนซึ่งบอสเนี่ย มันค่อนข้างตีแรงอยู่นะครับพยายามหาเพื่อนที่มี defense เยอะๆหรือว่าพลังป้องกันเยอะๆนะครับพอได้เยอะๆเนี่ยมีคนแบกนะครับถ้าใครเป็นสายเติมน้อยเนาะจะตีบอสค่อนข้างยากหน่อยให้เราตั้งชื่อร้านครับภาพวาดก็ได้หรือว่าภาพวาดเซตอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านผมเองเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับผมตรงนี้นะเวลาเราตั้งขายนะครับเนี่ยเราก็ตั้งขายเวลามัน drop เนี่ยมันก็จะ drop แบบว่าภาพวาดเซตนะครับที่จะบอกเป็นธนูปอกแขนเทพเจ้าเห็นไหมแล้วก็จะมีวงเล็บหญิงด้วยนะครับจะมีวงเล็บนะเห็นไหมวงเล็บหญิงแบบเนี้ยไม่ได้ drop แบบว่าอาชีพเราไม่ได้ drop แบบว่าเพศเราเลยนะครับแบบนี้นะมันก็จะ drop สุ่มแบบนี้แหละนะครับแล้วก็มาวางขายได้นะครับหรือเราจะเก็บไว้นะครับทำด้วยตัวเองก็ได้แล้วแต่เรานะครับอันนี้ก็เอาไปวางขายแล้วแต่เซิร์ฟนะครับจะซื้อขายกันเท่าไหร่ก็เพื่อนๆไปดูราคากันเองนะครับแต่เวลาเราตั้งชื่อร้านเนี่ยก็พยายามตั้งชื่อร้านแบบว่าภาพวาดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือตั้งชื่อร้านเหมือนผมก็ได้ภาพวาดเซตธนูก็อย่างที่บอกครับเซตนะทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเซตให้กับเพื่อนๆดูนะครับคนที่ทำใน top เซิร์ฟนะเราไปดู top 2นะครับ top 2เนี่ยเขาได้ทำเสื้อนะครับเป็นเซตไปแล้วนะครับเห็นไหมเซตเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดเนี่ยต้องใส่ 5 ชิ้นมีเสื้อนะครับมีปลอกแขน 2 มี ขานะครับแล้วก็ชุดในนะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะรวมกันได้ 5 ชิ้นนะครับเวลาเราทำเนาะ5ชิ้นเนี่ยถ้าเราทำเสร็จหมดนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเซต80นะลมปานทั้งหมดก็คืออลมปานทั้งหมดบวก1นะครับอันนี้เนี่ยจะดีหน่อยนะครับแล้วก็ไปบวกดาบแสงจันทร์สลาตันนะครับบวกมา1เห็นไหม skill เราก็จะบวก1นั่นเองนะครับความโหดมันก็คือเซต นี่แหละที่จะให้1ลมปานให้บวก1ของ skill ต่างๆนะครับความโหดมันก็คือตรงนี้นะครับเวลาเราใส่ครบเนี่ยชีวิตเราก็จะโหดมากขึ้นนั่นเองนะครับมันก็จะมีเซต90นะต่อไปมันก็จะเป็นเซต90นะครับ เซต90เนี่ยก็จะหาของทำอีกนะครับก่อนที่จะถึงเลเวล100เห็นไหมของเนี่ยมันจะเริ่มจริงจังแล้วนะครับตั้งแต่เลเวล80เนี่ยมันก็จะเริ่มทำยากหน่อยต่อมาเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรเพื่อที่จะไปทำเซตประดับนั่นเองนะครับซึ่งเซตประดับ80เนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับว่ามันทำอย่างไรและเราต้องเตรียมอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับเพื่อนๆนะเราเข้าไปดูในการ craft นะครับประดับก็ได้นะครับผมซึ่งการ craft ประดับเนี่ยถ้าเราพูดถึงในส่วนของเรื่องประดับนะครับประดับเนี่ยมันเป็นประดับเซตอยู่เนาะสิ่งที่เราจะต้องใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับก็คือหลายๆคนถามมานะเอาง่ายๆครับต้องเป็นของชนิดเดียวกันนะครับของชนิดเดียวกันของทองก็ได้นะครับผมแต่เราเนี่ยต้องบวก1อย่างเช่นนะครับผมมีอยู่นะเดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บไว้เลยนะครับผมถ้าเป็นอุปกรณ์นะครับเห็นไหมถ้าเราจะทำเซตสร้อยนะครับก็ให้เราเตรียมสร้อยนะครับชนิดเดียวกันไว้แบบนี้ถึงแม้มันจะเป็นเลเวล60ก็แล้วแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นแหวนนะครับแหวนเนี่ยถ้าเป็นเลเวลนะครับนี่เห็นไหมผมทำไว้นะบวก1นะครับแหวนเนี่ยเป็นแหวนทองนะครับก็สามารถนำไปทำเซตได้เหมือนกันเดี๋ยวผมตีสร้อยให้เพื่อนดูนะครับบวก1นะเวลาเราจะใส่นะครับเวลาเราทำเซตเนาะเราก็ตีขึ้นแบบนี้บวก1นะครับเอาแค่บวก1นะทุกคนนะมันถึงจะโชว์ให้กับเพื่อนนะครับเวลาเราจะทำเราก็เข้าไปที่ ควบคุมไฟนะครับจากนั้นก็ไปที่แหวนสมมุติสร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมเราแค่บวก1นะครับแล้วเอาสร้อยเนี่ยเข้ามาอย่างนี้ครับใส่ลงไปมันก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างเซตได้นั่นเองนะครับผมหรือถ้าเป็นแหวนนะครับเอาแหวนเนี่ยของผมเป็นแหวนทองเนี่ยก็ได้นะครับผมเห็นไหมก็ได้นะครับแค่นี้เองแค่เป็นชนิดเดียวกันรูปลักษณ์ลักษณะเดียวกันสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเรื่องของหินออฟครับหินออฟที่เราจะต้องเตรียมนะครับสำหรับตอนที่เราขึ้นเลเวล80นะครับ เราก็ไม่เห็นนะครับเนี่ยมันจะเป็นหินแบบใหม่นะทุกคนหินเขียวเนี่ยพยายามนะครับย่อยหรือผสมนะครับหรือเอาอะไรก็แล้วแต่เราจะทำอ่ะให้ออกมันหายไปหมดในชีวิตเราตอนที่เลเวล80เพราะสุดท้ายเราไม่ได้ทำแล้วนะครับหินออฟพวกนี้นะครับผมจะเอาไปขายก็ได้จะเอาไปย่อยจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับผสมก็ได้ต่อไปเนี่ยเราจะได้ใช้หินแบบนี้นะครับเลเวล80และหินเลเวล80เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างและเราจะเก็บอะไรบ้างนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้เก็บเนี่ยต่อไปเลยนะครับต่อไปเนี่ยเขาจะเล่นกังฟูนะครับหลักๆเลยก็คือเราจะต้องทำป้องกันกังฟูครับโดยป้องกันกังฟูนะครับตอนเลเวล80เนี่ยเพื่อนๆนะครับพยายามหาหินนะครับที่เกี่ยวกับกังฟูนะตรงนี้นะครับหินเขียวหินป้องกันเนี่ยให้เราเก็บไว้เลยนะครับหินป้องกันกังฟูนะหินเลือดหินหลบอะไรเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเอาไปย่อยเลยเอาไปย่อยทำของดีกว่านะครับตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการเก็บไว้นะครับและถ้าเป็นหินแฟชั่นเนี่ยจะเก็บอะไรนะครับแนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้เก็บตัวฝึกฝนนะครับตรงนี้ไว้นะแม่นะครับผมและก็โจมตีเราจะเก็บหรือเปล่าก็ถ้าใครจะเก็บก็เก็บนะครับผมตรงนี้นะแต่ว่าผมแนะนำให้เก็บกังฟูดีกว่านะครับกังฟูเนี่ยค่อนข้างดีกว่าเนาะถ้าเป็นหินโจมตีเนี่ยก็เป็นหินกังฟูนะครับผมเดี๋ยวขอไปดูวัสดุนะครับเห็นไหมผมก็จะเก็บกังฟูขึ้นไปนะครับอันนี้เนี่ยเอาไว้ทำของ80เวลาเราแบบว่า drop อาวุธนะครับ80ขึ้นมาเราก็จะทำนะครับในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะเป็นกังฟูเหมือนกันในส่วนของตัว ออฟนะครับออฟเนี่ยถ้าเป็นป้องกันเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ทำแล้วนะครับเพราะว่ามอนเนี่ยมันเริ่มตีแบบวิชานะครับผมก็ยังสนับสนุนนะครับให้เพื่อนเนี่ยเก็บกังฟูนะครับหินเขียวกังฟูไว้นะอย่างเช่นเสื้อในเห็นไหมเสื้อใน75เนี่ยเขาก็เริ่มทำป้องกันกังฟูกันแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยถามว่านะครับแล้วเขาเอาพลังป้องกันเนี่ยไปฟาร์มมอนกันยังไงซึ่งเขาเล่นในส่วนของการตีบวกสูงนะครับ คนที่เป็นเล่นแบบสุลต่านตีบวก11เนี่ยครบเซตแบบนี้นะครับก็คือเขาจะเอาค่าป้องกันอยู่แล้วนะครับแต่ออฟเนี่ยเขาจะเป็นป้องกันกังฟู ประมาณนี้มันใช้ได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE ไงครับประมาณนั้นเนาะถ้าเราจะทำนะครับต่อไปเนี่ยถ้าเราเป็นสายงบน้อยเนี่ยเราขึ้นไปเลเวล80เราก็ต้องได้ไปทำกังฟูนะครับเข้ากับชุดของเราอยู่ดีนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราดูแบบว่าเสื้อ80นะครับที่เขาทำเนาะ เขาก็ใส่กังฟูนะครับแต่เขาบวกสูงไง top 3นะครับเห็นไหมเขาไม่มีงบประมาณในการตีบวกที่จะเป็นบวก11นะครับเขาก็ใส่ป้องกันเห็นไหมออฟก็จะมีป้องกันกังฟูนี่เป็นออฟเสริมนะครับถ้าเป็นรองเท้าเห็นไหมครับรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นป้องกันกังฟู อันนี้ก็จะเป็นป้องกันก็จะมีการผสมผสานระหว่างกังฟูกับป้องกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของงบประมาณอะเนาะและก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับก่อนที่เราจะขึ้น80ก็คือเศษประดับนั่นเองครับนี่อย่าลืมมันช้าเยอะนะครับผมเวลาเพราะว่าอะไรครับหรือเราจะเอาไปขายก็ได้เพราะยังไงเขาก็ต้องการกันอยู่แล้วนะครับณปัจจุบันซึ่งถามว่าเขาไปทำอะไรใช่ไหมเขาไปคราฟประดับใช่ไหมครับนี่เห็นไหมเราเข้าไปดูที่ประดับนะครับซึ่งประดับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเป็นแหวนเนี่ยก็จะเป็นเศษนะครับเศษในการย่อยนะที่ต้องใช้เยอะพอสมควรผมก็จะนำไปย่อยเลยนะครับผมนี่ย่อยเลยเอ้ยอันนี้ย่อยไม่ได้เอาไว้ทำเซตได้เนี่ยเห็นไหมย่อยเลยย่อยเลยนะครับผมเพื่อเอาของนะนี่ย่อยเลยที่เราไม่ได้ใช้เนาะประมาณนั้นนะครับ โอเคครับก็จะมีประมาณนี้ใครคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการเตรียมของจากทำของในช่วงเลเวล80เนี่ยเตรียมอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ